บทเรียนที่ 15 ระบบฐานข้อมูลบนคลาวด์ สาระการเรียนรู้ในบทเรียนนี้จะประกอบด้วยความหมายและประเภทของคลาวด์ ลักษณะการใช้งานของคลาวด์ ประโยชน์ของคลาวด์สำหรับธุรกิจ ระบบฐานข้อมูลบนคลาวด์ พื้นที่เก็บข้อมูลบนระบบคลาวด์ ความสำคัญของระบบจัดการฐานข้อมูลบนคลาวด์ ทักษะของผู้รับผิดชอบระบบจัดการฐานข้อมูลบนคลาวด์ และขั้นตอนการสร้างระบบจัดการฐานข้อมูลบนคลาวด์ ความหมายและประเภทของคลาวด์ คลาวด์ย่อมาจาก Cloud Computing แต่จะเรียกสั้นๆว่า Cloud ซึ่งก็คือเครื่องมือหรือการบริการ System Host เป็นระบบที่เป็นตัวกลางไว้ควบคุม System อื่นๆ ต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต ทางนี้คลาวด์ในตอนนี้นั้นมีบริการ service ที่ให้บริการในระดับ end-to-end หมายถึงคลาวด์มีบริการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบริการระบบเครือข่าย การเก็บข้อมูล การประมวลผล การใช้งานด้านซอฟต์แวร์ รวมถึงเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และอื่นๆ ประเภทของคลาวด์ประกอบด้วย 1 Public Cloud 2. Local Cloud 3. Private Cloud ประเภทของการบริการบนคลาวด์ประกอบด้วย 1. On Premise 2. Infrastructure as a Service 3. Platform as a Service 4. Managed Service ลักษณะการใช้งานของคลาวด์ 1. Hybrid Cloud 2. Multi Cloud ประโยชน์ของคลาวด์สำหรับธุรกิจ 1. ค่าใช้จ่าย การสำรองข้อมูล การกู้คืนความเสียหาย ยืดหยุ่นในการจัดการทรัพยากร ออนไลน์ 24 ชั่วโมง แล้วก็ทำงานเป็นทีม ระบบฐานข้อมูลบนคลาวด์เป็นฐานข้อมูลใหม่ที่ถูกปรับปรุงและสร้างขึ้น ระบบการนำเทคโนโลยีมาบริหารจัดการแบบเดียวกับไฮบริด คลาวด์ Public Cloud หรือ Private Cloud โดยสามารถขยายขนาดเพิ่มขึ้น หรือปรับแต่งทรัพยากรได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน ความสำคัญของระบบจัดการฐานข้อมูลบนคลาวด์ 1. ระบบจัดการฐานข้อมูลบนคลาวด์มอบพื้นที่จัดเก็บที่คุ้มค่า และปรับขนาดได้ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับความจุไม่เพียงพอ 2. ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือองค์กรขนาดใหญ่ ระบบการจัดการฐานข้อมูลบนคลาวด์มีความคล่องตัวประหยัดค่าใช้จ่าย ความปลอดภัยและความเรียบง่าย 3. สำหรับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีไฟล์หลายพันล้านไฟล์และข้อมูลระดับเพตาไบต์ สามารถเพิ่มทรัพยากรความทนทานและการประหยัดต้นทุนของที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ 4. ประสิทธิภาพของค่าใช้จ่าย 5. เพิ่มความคล่องตัว 6. การนำไปใช้จริงได้เร็วขึ้น 7. การจัดการข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ 8. ความสามารถในการเพิ่มทรัพยากรได้ไม่จำกัด 9. ความต่อเนื่องทางธุรกิจ ขั้นตอนการสร้างระบบจัดการฐานข้อมูลบนคลาวด์ 1. โครงสร้างของฐานข้อมูล 2. การทำให้เป็นมาตรฐานของข้อมูลเป็นกระบวนการที่ให้แนวทางที่มีโครงสร้างในการจัดระเบียบฐานข้อมูล 3. การเพิ่มคีย์หลักลงในตารางฐานข้อมูลจำเป็นต้องมีคีย์หลักหรือ keywords ที่ไม่ซ้ำกันในขณะที่สร้างฐานข้อมูลหรือการปรับข้อมูลให้เป็นมาตรฐาน 4. การแยกฐานข้อมูลออกเป็นตารางง่ายๆและขนาดเล็ก 5. การกำหนดค่าความสัมพันธ์ระหว่างตารางต่างๆ 6. ความสัมพันธ์แบบตัวต่อตัว 7. ความสัมพันธ์แบบ1ต่อกลุ่ม 8. ความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อกลุ่ม และ 9. กฎการปรับข้อมูลให้เป็นมาตรฐาน จบบทเรียนที่ 15 ระบบฐานข้อมูลบนคลาวด์ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท และฝึกปฏิบัติในกิจกรรมเสนอแนะและก็ใบงานด้วย